บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากเอกชัยเจียรกุลกับแชมป์กีตาร์คลาสสิกณประเทศสเปน ดนตรีคืออีกหนึ่งศาสตร์ที่สร้างความบันเทิงและขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยน อีกทั้งดนตรียังเป็นกิจกรรมยามว่างที่เยาวชนให้ความสำคัญอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งมีเวทีให้เยาวชนได้แข่งขันเพื่อฝึกฝนความสามารถกันอย่างมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเวทีระดับโลกคืออีกหนึ่งความฝันของนักดนตรีหลายๆคน
ความน่าสนใจของรายการนี้ก็คือเป็นการจัดการแข่งขันที่ประเทศสเปนที่มีความเก่าแก่มากรายการหนึ่งนะครับ แล้วก็คนที่เล่นเพลงเนี่ยต้องเล่นเพลงของเขาเป็นหลัก แล้วก็จะมีทั้งหมด 3 รอบในการแข่งขัน รอบแรกรอบ 2 แล้วก็รอบชิง ซึ่งรอบชิงเนี่ยกรรมการก็จะมาจากหลายประเทศมาตัดสินกันนะครับ แล้วก็คนเอเชียเคยได้รับรางวัล 3 คน คือคนเกาหลี 2 คน แล้วก็ผมเป็นคนไทยล่าสุดครับ
เอกชัยเจียรกุล คืออีกหนึ่งเยาวชนนักกีตาร์คลาสสิกที่สามารถทำความฝันได้สำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีตาร์คลาสสิกนานาชาติ Luis Milan International Guitar Competition 2011 ที่เมืองวาเลนเซียประเทศสเปน
ผมอยากให้เยาวชนสมัยใหม่เนี่ยนะ ดูน้องเบิร์ตเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะว่าการที่เราเนี่ยมีความตั้งใจมากๆนะในการทำอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็ มี niche ของตัวเองมีเขาเรียก ด้านของตัวเองที่เราตั้งหน้าตั้งตามุ่งไปหามันนะครับ เราสามารถมีประสบความสำเร็จได้ไม่แพ้ใครๆ
ไทยเบฟขอบันทึก เอกชัยเจียรกุล กับแชมป์กีตาร์คลาสสิกณประเทศสเปน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน